ตั้งแต่คราว ยู ทู ที อาจารย์เกือบทั้งมหาวิทยาลัยอะค่ะก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ไปสร้างหรือพัฒนาทำให้เราทราบว่าแต่ละที่เนี่ยค่ะมีอะไรโดดเด่นและสำคัญยังไง จึงเป็นที่มาว่าถ้าเราจะลงไปเพื่อช่วยสนับสนุน วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยอะไรที่มันโดดเด่นของแต่ละที่บ้างเราก็เลยได้หยิบยก แต่ละที่เนี่ยค่ะที่สามารถที่จะต่อยอดเพื่อให้ไปสู่คำว่า Soft Power ได้จริงค่ะ
ที่นี่นะคะก็คือชุมชนบ้านเดื่อ ทำไมถึงชื่อว่าบ้านเดื่อนะคะ ก็เพราะว่าเรามีต้นมะเดื่อที่เกิดขึ้นเองริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ หลายร้อยต้นมากนะคะนะคะ แล้วก็มีต้นมะเดื่อยักษ์เรียกว่าทวดเดื่อนะคะ ก็อายุประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ปีนะคะ ขนาด สิบ คนโอบนะคะ เราถึงชื่อว่าบ้านเดื่อค่ะ ว่าเอ๊ะเรามีมะเดื่อนะคะที่ กินได้นะคะ ที่กินได้แล้วก็เราสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ ก็เลยเกิดมีความมีความคิดว่าอยากทำอยากผลักดันมะเดื่อนะคะ ให้มาเป็นทั้งอาหารเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำจากมะเดื่อนะคะ แล้วก็อยาก ให้เป็นภาพจำความทรงจำจากบุคคลจากคนภายนอกนะคะว่าถ้าพูดถึงบ้านเดื่อ อยากให้คิดถึงผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำจากมะเดื่อ เมนูแรกที่เราได้ นำมะเดื่อเข้ามา ในเมนูอาหารของเราก็คือห่อหมกมะเดื่อ นะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะเป็นปลานิล จี ไอ นะคะ แล้วก็มะเดื่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็ คิดนะคะ ร่วมกันคิดทั้งกับเชฟชุมชนนะคะ ในชุมชนบ้านเดื่อนะคะว่า สอดแทรกพยายามอยากสอดแทรกมะเดื่อเข้าไปในทุกเมนู มะเดื่อนอกจาก ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้มงคลแล้วนะคะ มะเดื่อเนี่ยก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นมีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะคะ ซึ่งสรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือจะมีทั้งลดเบาหวาน ลดความดัน ต่อต้านอนุมูลอิสระ รักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็รักษาพิษร้อนของไข้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าพูดปากต่อปากกันไปก็คือดื่มน้ำมะเดื่อหรือชามะเดื่อเนี่ยสามารถรักษาโรคกรดไหลย้อนได้นะคะ
มะเดื่อเนี่ยตามชื่อเขาเลยค่ะ ก็จะมีต้นมะเดื่อใช่ไหมคะ เยอะนะคะอยู่ที่นั่น ซึ่งก็คือจะเป็นมะเดื่อบ้าน จะไม่ใช่มะเดื่อฝรั่ง ลักษณะของเขาก็จะต่างกันนิดหน่อย ก็จะเป็นลูกกลมมากกว่าที่จะเป็นทรงรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของชุมชนนี้นะคะ เราก็เลยคิดเป็น จากที่เขามีอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเพิ่ม ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ทานง่าย แล้วก็สามารถที่อยู่ในจานอาหารได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ
ไข่ผำเนี่ยเป็นอาหารของบรรพบุรุษค่ะ เขาเป็นเหมือนกับพืชน้ำค่ะ เป็นพืชที่มีลักษณะเล็ก ชาวบ้านวังหินทรายถือว่าเป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และเป็นพืชที่เลือกเกิดได้ ไม่ใช่ว่าจะเกิดได้ทุกบ่อ บ่อนั้นต้องเป็นบ่อที่สะอาด และเป็นบ่อที่ปลอด และผู้คนที่จะปลูกผำจะเป็นคนที่ถูกเลือกเท่านั้น ผำถึงจะเกิดกับบุคคลนั้นค่ะ อันนี้คือผำที่ได้จากบ่อธรรมชาติ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามี ชาชงจากไข่ผำนะคะ แล้วก็ผำแห้งนะคะที่จะไปเป็นส่วนผสมนะคะในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นเส้นแห้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ผำที่เป็นไข่ผำที่ทานสดใส่ กับไอศกรีมนะคะ หรือว่ากินกับของหวาน หรือเอาไปแต่งหน้าแต่งจานก็ได้ค่ะ ด้านโภชนาการของเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะในเรื่องของอ่าสุขภาพก็จะเป็นในเรื่องของสายตาค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวประโยชน์ที่ในเรื่องของกระดูกอย่างนี้นะคะ เขาค่อนข้างไข่ผำค่อนข้างที่จะชัดเจน ถ้าเทียบโปรตีนนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าจิ้งหรีดแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ประเภทที่ให้โปรตีนเหมือนกันอีกนะคะ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมนะคะ ให้กับทางกลุ่มของเราเลย นั่นก็คือในเรื่องของการคุมความสะอาด แล้วก็คุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น จากเราขายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ตอนนี้เราขายผำในกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทในเป็นผำสด เพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของความสะอาดและถ้าผำแห้งก็ขายในราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดียิ่งค่ะ
ซึ่งบ้านวังหินทรายเนี่ยนะคะ จากที่เราลงชุมชนนะคะ แล้วก็ได้ไปดูวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาที่เขามีหลักๆของเขาเลยนะคะ ก็จะมีแหล่งน้ำที่สะอาดนะคะ ในชุมชนนี้ ซึ่งแหล่งน้ำนี้นะคะ ก็จะมีการเพาะเลี้ยงนะคะ เขาเรียกว่าไข่ผำหรือผำนะคะ ที่ปัจจุบันนะคะ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมนั่นเองนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่า superfood ซึ่ง superfood ของเราเนี่ยค่ะ เราก็หยิบตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะสร้างชื่อหรือว่าภูมิปัญญาของเขาเนี่ยให้ให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
มาที่กุมภาวาปีทะเลบัวแดงกลุ่มโฮมสเตย์เชิงรักบ้านเชียงใหม่ต้องเอาใช้ดอกดอกบัวค่ะ ดอกบัวแดงค่ะ เป็นตัวสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นตัวชูโรงของเรา ซึ่งดอกบัวแดงเราสามารถกระจายเป็นสินค้าได้หลาย ๆ ตัวเพื่อสุขภาพทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มีอัตลักษณ์ตรงนี้มาก อัตลักษณ์เราก็คือทะเลบัวแดงแล้วก็ดอกบัวแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ ซี่ของเราก็คือเป็นเมี่ยงบัวแดงกับน้ำชาบัวแดง ซึ่งตัวนี้เป็นยาอยู่แล้ว แล้วส่วนของบัวเนี่ยค่ะเราก็จะมีพวกแกงส้มสายบัวนะคะลาบสายบัวอย่างเงี้ยค่ะทำชาบัวแดงเป็นเครื่องดื่มได้ เป็นขนมได้ ดอกบัวแดงเรามีสรรพคุณที่ดีมาก ต่อร่างกายและผิวพรรณเรานะคะ ซึ่งเราสามารถเนี่ยเอามาทำอาหารนะคะได้ มาทำเวชสำอางได้ และเอาบัวสามารถที่จะไปทำเป็นของเครื่องใช้ได้อีกด้วยนะคะ ตั้งแต่เรื่องการอาหาร upskill เรื่องอาหารจานเดียว หรือการจัดแต่งอาหารนะคะทำให้เราเนี่ย upskill ตัวเองกลุ่มก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าอะไรที่เราไม่รู้ เราก็จับมาปรับเพื่อที่จะแต่งมาดูแลตรงนี้ของเรานะคะทางกลุ่มก็ถือว่าโอเคกับราชภัฏมากๆเลยค่ะ
อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปี ชุมชนที่มีเป็นแหล่งบัวแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุมชนที่เขาเรียกว่ามีความโดดเด่นทางด้านการนำบัวแดงเนี่ยค่ะมาใช้ในการประกอบอาหาร ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะกลุ่มนี้นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ ก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดจากกลีบบัว จากเกสรดอกบัวมากมาย จริงๆแล้วคำว่าอาหารเป็นยาฟังแล้วมันก็จะดูออกเป็นออกฤทธิ์เป็นยานิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมคำว่า อาหารเชิงหน้าที่ หรือว่าอาหารเชิงฟังก์ชันนั่นเองนะคะ มันคือ มีความพิเศษมากกว่า คุณค่าทางโภชนาการพื้นฐาน เช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แร่ธาตุ มันมากกว่านั้นก็คือมีสารออกฤทธิ์ที่สามารถออกฤทธิ์ได้มากกว่าอาหารพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต่างๆเหล่านี้นั่นเอง ซึ่ง งานวิจัยรองรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลีบบวกดอกบัวแดงนะคะ ผำซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะกำลังตีพิมพ์หรือก็งานวิจัยอีกเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมะเดื่อเนาะ เพราะว่านอกจากตัวผลที่เรารับประทานกันอยู่แล้ว ก็ยังจะมี ตัวส่วนอื่นๆที่เขาสามารถนำมาเป็นทางยาได้ ตัวนี้ก็มีงานวิจัยรองรับแน่นอนค่ะ